การที่ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติงานจริง ถือเป็นบทบาทสำคัญต่อการเรียนรู้จากประสบการณ์จริงมากที่สุด โรงเรียนเทศบาล ห้า อาคารสลากกินแบ่งรัฐบาล จึงเปรียบเสมือนเป็นสถานที่บ่มเพาะประสบการณ์ของผู้เรียนที่มุ่งเน้นการลงมือทำ รวมถึงการส่งเสริมจิตสำนึกที่ดีไปควบคู่กัน วิสัยทัศน์ของสิ่งแวดล้อม โรงเรียนปลอดขยะ ด้วยการเพิ่มมูลค่า รักษาสิ่งแวดล้อม นโยบายของผู้บริหาร หนึ่ง คิดก่อนซื้อ แยกก่อนทิ้ง ลดการสร้างขยะ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สอง ใช้หลัก สาม อาร์ เอส จัดการขยะรีไซเคิล ขยะอินทรีย์ ขยะทั่วไป และขยะอันตราย สาม มีระเบียบวินัย เคารพกฎกติกาสังคม รู้หน้าที่ ร่วมรับผิดชอบ มีจิตสำนึกรักโรงเรียน สี่ มีคุณธรรม จิตสาธารณะ คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาได้ ห้า ประหยัดน้ำ ไฟฟ้า วัสดุสำนักงาน และอนุรักษ์พลังงานสิ่งแวดล้อม หก วิถีชีวิตพอเพียง เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีอย่างยั่งยืน เจ็ด ร่วมสร้างโรงเรียน ครอบครัว ชุมชน สังคม ให้มีสภาพแวดล้อม สุขอนามัยที่ดี
การที่โรงเรียนเทศบาล ห้า ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดขยะ เนื่องจากได้รับแรงผลักดันจากท่านผอ.ปิยพร ด้วงตุด ผู้อำนวยการโรงเรียน ซึ่งท่านได้จุดประกายให้กับคณะครูนักเรียนรวมถึงชุมชน การปฏิบัติงานก็จะเป็นในรูปแบบของ Active Learning คือนักเรียนต้องลงมือปฏิบัติในพื้นที่จริง สรุปองค์ความรู้ที่ได้จากการปฏิบัติของตนเอง เรื่องของกระบวนการที่ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้มีสองกระบวนการ กระบวนการแรก ด้านวิชาการ โรงเรียนมีหลักสูตรการบูรณาการที่จัดการเรียนการสอน โดยเน้นกิจกรรมการกำจัดขยะ เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ นักเรียนได้ตระหนักถึงการดูแล รักษาสิ่งแวดล้อม ไม่ก่อให้เกิดมลพิษ ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของตนเอง ประการที่สอง ด้านกิจกรรม โรงเรียนจะมุ่งเน้นไปที่ศาสตร์ของพระราชา ดังนี้
การจัดการด้านสิ่งแวดล้อม สิ่งหนึ่งที่ภูมิใจคือได้เป็นส่วนหนึ่งของครูที่ปรึกษาในกิจกรรมนี้ เนื่องจากทุกวันทางโรงเรียนจะมีนักเรียนแกนนำให้ความรู้กับเด็กๆ ในเรื่องการช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม ให้ความรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะ การใช้ซ้ำ การรีไซเคิล และการแยกขยะอันตราย จะมีการประชาสัมพันธ์ทั้งในตอนเช้า หลังปฏิบัติกิจกรรมหน้าเสาธง และเสียงตามสายในช่วงพักกลางวัน รณรงค์ให้นักเรียนนำขยะลงมาขายที่ธนาคารขยะทุกวันศุกร์ จัดป้ายนิเทศให้ความรู้ ส่งผลให้นักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อม มีความรู้ ความเข้าใจ สามารถคัดแยกขยะแล้วนำกลับมาเปลี่ยนเป็นเงินทุนได้
ความสะอาดบริเวณโดยรอบสถานศึกษา ทางโรงเรียนได้มีการประชุมให้ความรู้ความเข้าใจ ปลูกจิตสำนึก บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้แก่นักเรียนครูและบุคลากรในโรงเรียนได้ร่วมกันปฏิบัติตาม กิจกรรมคือคัดแยกขยะต้นทาง เริ่มตั้งแต่ในห้องเรียน นักเรียนทุกคนได้มีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะในห้องเรียน แบ่งถังขยะออกเป็นถังขยะทั่วไป ถังขยะรีไซเคิล ถังขยะอันตราย และขยะที่เป็นกระดาษ ซึ่งขยะทั่วไปเด็กๆจะได้ นำลงมาจำหน่ายในโรงเรียนทุกวันศุกร์ แล้วก็นอกจากนั้นบริเวณโรงเรียนก็ได้จัดให้มีเขตบริการของแต่ละชั้นเรียน ซึ่งนักเรียนจะได้ช่วยกันดูแลในทุกวัน
โรงเรียนเทศบาลห้าอาคารสลากกินแบ่งรัฐบาลมีการปรุงอาหารในโรงเรียน ในโครงการอาหารกลางวัน ดังนั้นจึงมีขยะพวกเศษอาหารพืชผัก เศษเนื้อสัตว์ ขยะดังกล่าวนี้เกิดขึ้นจากการตระเตรียมการปรุง และเศษอาหารที่เหลือจากการรับประทานแล้ว ในการดำเนินการดังกล่าว โรงเรียนเทศบาล ห้า อาคารสลากกินแบ่งรัฐบาล ตระหนักและเล็งเห็นความสำคัญของการกำจัดขยะ จึงได้จัดกิจกรรมการคัดแยกขยะก่อนทิ้ง โดยนักเรียนที่รับผิดชอบนำขยะที่ได้ไปเป็นปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยอินทรีย์เพื่อประโยชน์ต่อไป
การจัดการขยะรีไซเคิล โรงเรียนได้จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมความรู้ให้กับนักเรียน เกี่ยวกับการนำขยะมาใช้ซ้ำได้ และนำขยะรีไซเคิลมาประดิษฐ์เป็นของใช้ โดยบูรณาการกับการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาต่างๆ หรือสอนในชั่วโมงเพิ่มเวลารู้ โดยนำขยะที่มีอยู่ภายในโรงเรียนมาใช้ให้เกิดประโยชน์ เช่น ถุงนมที่นักเรียนดื่มทุกวัน จะนำมาล้าง ตากให้แห้ง และใช้ประดิษฐ์เป็นดอกไม้ ถุงเพาะต้นกล้า ถุงใส่อุปกรณ์การแปรงฟัน ยาสีฟัน ช้อนส้อม แก้วน้ำ นอกจากนี้ตามอาคารเรียนจะมีกล่องเก็บไม้ไอศกรีม เพื่อนำไปใช้ผลิตสื่อการเรียนการสอนของครู ผลิตที่ใส่ปากกาดินสอ เป็นต้น
การจัดการขยะอันตราย ขยะอันตรายในโรงเรียนได้แก่ ปากกาเคมี ปากกาไวท์บอร์ด ถ่านไฟฉาย หลอดไฟ ขวดน้ำยาล้างห้องน้ำ ขยะพวกนี้ทางโรงเรียนจะรวบรวมไว้ในธนาคารขยะ และเมื่อได้จำนวนมากพอ ก็จะฝากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของเทศบาล เพื่อไปทำลายต่อไปค่ะ
การมีส่วนร่วมในการจัดการขยะ โรงเรียนเทศบาลห้าอาคารสลากกินแบ่งรัฐบาลได้สร้างความตระหนักในการรักษาความสะอาด ซึ่งเป็นสิ่งที่ทางโรงเรียนได้ดำเนินการเพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีความตื่นตัวในการรักษาความสะอาดเพื่อสุขอนามัยที่ดีของตนเอง ครอบครัวและชุมชน ปัจจุบันอาสาสมัครอนามัยชุมชนได้เข้ามามีบทบาทและมีส่วนร่วมในการดำเนินโครงการดังกล่าว นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองปัตตานี ได้จัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะให้กับนักเรียนครูและบุคลากรในโรงเรียน ทางโรงเรียนได้นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์การคัดแยกขยะ การปลูกต้นไม้เพื่อลดมลพิษ การบำเพ็ญประโยชน์ในชุมชนอีกด้วย
โรงเรียนจะจัดให้มีพื้นที่สีเขียวเพื่อให้ความร่มรื่นและเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจให้แก่นักเรียนในเวลาพักกลางวันหรือหลังเลิกเรียนจัดทำป้ายชื่อต้นไม้ต่างๆซึ่งนักเรียนให้ความสนใจสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่นักเรียนได้เป็นอย่างดี
ผมชอบกิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะมากครับ เพราะได้ปลูกฝังให้เรารู้จักการแยกขยะ กำจัดขยะ นำขยะมาใช้ให้เกิดประโยชน์ เราสามารถนำกิจกรรมนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
รู้สึกภาคภูมิใจมาก เพราะได้รับความร่วมมืออย่างดีจากคณะครู นักเรียน บุคลากรในโรงเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ทุกคนช่วยกันทำงานจนประสบผลสำเร็จ ซึ่งความสำเร็จนี้ไม่ได้อยู่ที่ถ้วยรางวัล แต่ผลลัพธ์ของความสำเร็จอยู่ที่โรงเรียน ซึ่งเราทำโรงเรียนของเราให้ปลอดขยะจริงๆ นักเรียนของเราได้รับความรู้ที่ยั่งยืนเกี่ยวกับการจัดการขยะ มีจิตสำนึกที่ดีต่อสิ่งแวดล้อม เป็นเยาวชนที่มีคุณภาพ นี่แหละคือความสำเร็จของเรา